ทายอำเภอในภาคใต้ตอนล่างครับผม
พัทลุงไหมครับ
เขาใจสน
พัทลุงครับ
พัทลุง ถูกครับโอ้โห ยอด ต่อมา
วังวิเศษชิบหาย อ่า
ของวิเศษ
<laughs> สงขลาไหมครับ
สงขลานะ อันนี้มีคนคอมเมนต์ด่าแล้วนะ
อ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอผมให้ความได้แบบ
ความน่าจะเป็นสงขลา
สงขลาครับ
รัง
สะพาน
ผิดครับโอ้โห
จบ
ต่อมา
ยีโง่ ยีโง่นี่อ่านราธิวาสครับ
นราธิวาส
อ่า
ถูกครับผมโอ้ย สองแล้ว
ยะหายะลาครับ
ยะลา
เอ้ยยะลาปัตตานีไหม ยะลาครับยะลาครับ ยะลาครับ
ยะลานะ
ยะลาครับ
ถูกครับสาม มา
สงขลาครับ
คลองหอยโข่งสงขลานะ
สสงขลาครับ
ดูไม่ค่อยมั่นใจ
สงขลาครับสง
ถูกครับ สี่แต้มโอ้ยสุดยอด
ขอบคุณครับ